สวัสดีค่ะ พบกับพี่เย็นอีกแล้วนะคะ ที่ The Miracle Plus เศรษฐกิจของคุหลายท่านรู้จักกันจากโลกโซเชียลหรือ Facebook แต่มีบางคนสงสัยว่าบ้านทาวน์โฮมชั้นเดียวสวยงามอย่างนี้ ที่ทุกอาชีพสามารถซื้อได้และผ่อนง่ายๆ เพียงวันละ100 กว่าบาทหน้าตาเป็นยังไง วันนี้พี่เย็นขออนุญาตพาทุกท่านชมบ้านตัวอย่างของจริง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามพี่เย็นมาเลยค่ะ เริ่มจากห้องโถงของบ้านเมื่อเดินเข้ามาก็จะรู้สึกถึงความกว้างโปร่งโล่งสบาย ไว้สำหรับต้อนรับแขกคนสำคัญ หรือจะใช้ดูทีวีกับสมาชิกในครอบครัวก็ได้ค่ะ และเมื่อเดินตรงเข้ามาก็จะพบกับพื้นที่ซักล้าง ซึ่งบ้านตัวอย่างเราตกแต่งเป็นครัวใน พร้อมมุมรับประทานอาหารสำหรับสมาชิกทุกคนในบ้าน เพื่อใช้เวลาแบ่งปันประสบการณ์ และแชร์เรื่องราวดีๆ ให้กันและกัน นอกจากนั้นแล้วบริเวณพื้นที่ซักล้างก็ยังมีห้องน้ำของบ้าน ซึ่งกว้างขวางพร้อมทั้งสุขภัณฑ์คุณภาพระดับโลกอย่างอเมริกันสแตนดาร์ด มาดูกันที่ห้องนอนกันบ้างนะคะ ทาวน์โฮมชั้นเดียวของเราประกอบด้วย 2 ห้องนอน ซึ่งเหมาะสำหรับสมาชิกในครอบครัว ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ และเจ้าตัวน้อย แถมยังมีขนาดกว้าง สามารถตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ ตู้ หรือเตียงนอนขนาดใหญ่ ในส่วนของภายนอกตัวบ้านมีความกว้าง 6 เมตร สามารถจอดรถได้ 1 คัน พร้อมสวนเล็กๆสำหรับตกแต่งเพิ่มความร่มรื่นให้บ้านน่าอยู่ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ชมบ้านตัวอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่เอ็มหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถูกใจหลายๆท่านที่กำลังมองหาบ้านสำหรับท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับโครงการ The Miracle พาเศรษฐกิจของครูพี่เย็นขอเรียนเชิญที่โครงการค่ะ โครงการของเราเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หากท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ก่อนจากกันพี่เย็นมีข้อคิดดีๆฝากไว้นิดนึง ซื้อบ้านไม่ยากอย่างที่คิด เพียงคุณเปิดใจให้เราดูแลและให้คำปรึกษาสำหรับทุกท่านค่ะ วันนี้พี่เย็นขออนุญาตไปดูแลลูกค้าของพี่เย็นก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ